สวัสดีครับ ลองทำดูไม่ลองไม่รู้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์นะครับอโกนิมานะครับ เดี๋ยวผมจะมา เอ่อเป็นขั้นตอนนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอน เดี๋ยวผมจะทำเป็นขั้นตอนนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่จะ ตัดนะครับ ต้นเพื่อที่จะไป ขยายพันธุ์นะครับ ผมมีวิธีหลายวิธี เดี๋ยวจะให้ ทุกคนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พี่ๆมาดูวิธีการขยายพันธุ์ว่าเราจะเอาวิธีไหนนะครับ ซึ่งผมมีวิธีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ ขั้นตอนที่เหมือนกันก็คือการตัดต้นนะครับ การการตัดต้นเพื่อที่จะเราเราจะไป ไปชำขยายพันธุ์นะครับ อันนี้นะครับเราก็สมมติว่าเรามีต้น พันธุ์เราที่จะตัดนะครับ อันนี้เราจะตัด ไม่ไม่ไม่ต้องตัดลึกมากนะครับ ไม่ต้องตัดลึกมาก ให้มันเหลือใบนะครับ ให้มันเหลือใบ นี่ผมเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้มันได้แตก หน่อได้อีกนะครับ นี่ผมจะตัดนะครับ การตัดนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดแค่ยอดมานะครับ ตัดให้มันมี ลำต้นนะครับ มาด้วยนะครับ อันนี้ผมจะ ตัดตรงนี้นะครับ นะครับ ตัดพยายามตัดให้มันเอียงนะครับ อย่าตัดตรง เพราะถ้าตัดตรงนะครับ ต้นเขาก็จะ เผื่อน้ำขังนะครับอันนี้ถ้ามันถ้ามันเฉียงเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ เหมือนกับว่าน้ำมันไม่ขังนะครับ ที่ตอมันนะฮะเดี๋ยวมาดูที่ตอครับ ตอก็จะเฉียงเฉียงหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้มันเป็นแผลนะครับ เราก็จะ ทาปูนแดงนะครับ ปูนแดง รักษาแผลนะครับ ไม่ให้เกิดเชื้อรา ไม่ให้เกิดการเน่านะครับ ทิ้งไว้สักห้านาทีนะฮะ ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ทาทิ้งไว้นะครับ อ่าที่ตอมันด้วยนะครับ ทาที่ตอด้วย ทาที่ตอด้วยนะครับ ทาปูนแดงที่ตอนะครับ ไม่ให้มันตายเนี่ยเดี๋ยวมันเน่านะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ทา เพราะว่าเราลดน้ำน้ำไปขังนะครับ อ่า เราได้ลำต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับเพื่อนๆเลือกไปทำได้นะครับ ว่าจะเลือกวิธีการไหน ผมทำไว้หลายวิธี แล้วจะให้เราดูนะครับว่าแต่ละวิธีแต่ละอย่างมันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือวิธีการชำแบบต่างๆ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับทุกท่านนะครับ ว่าท่านควรเลือกวิธีการไหนนะครับ เพื่อที่จะให้ งานต้นไม้ของเรานะครับสวยนะครับ วิธีการที่ผมที่ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ ผมก็ลองทำให้ดูแล้วว่า มันจะทำให้ต้นไม้เราเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราผมตัดมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะเป็นการทดลองด้วยนะครับ เป็นการทดลองก็คือผมเอามาเสียบ นะครับ เสียบกับดินนะครับ เดี๋ยวกล้องเดินเข้ามาดูครับ ดินทั่วไปนะครับ ดินทั่วไปก็คือดินที่ เอ่อเนี่ยครับ ก็ดินบ้านเรานะครับ ดินบ้านเรานะครับ ดินบ้านเราแหละนะครับ ผมก็มาใส่กระถางนะครับ ผมก็มาใส่กระถาง พอใส่กระถางนะครับ แล้วก็มีการรดน้ำเอาไปไว้ในที่ร่มนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ วิธีการนี้วิธีนี้นะครับ ใบมันก็จะมีเหลืองนะครับ นะฮะหลังๆที่ตัดหลังจากที่ตัดมาแล้วก็มาเสียบเลยนะครับ อันนี้ได้ประมาณสักสองสัปดาห์แล้วนะครับ ก็เกิดอาการใบ ใบตายนะฮะใบมันคายน้ำนะครับคายน้ำผมไม่ได้ตัดใบ นะครับ อันนี้นะครับคือวิธีการนี้มันก็จะมีข้อเสียก็คือ ใบมันจะเหลืองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ วิธีการต่อไปนะครับ ดูอันนี้นะครับอ่ะ นี่ครับ อ่ะกล้องมานะครับ วิธีการนี้ก็จะทำให้ ใบเหี่ยวนะครับ ใบเหี่ยว แต่แต่ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็คือพอผมตัดมาแล้วนะครับ ผมเสียบลงไปในกระถางนะครับ ข้างข้างในนี้ก็จะเป็น กาบมะพร้าวที่สับๆนะครับ ที่สับๆแล้วก็ ผสมดินด้วยหน่อยหนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่านี่ก็คือสามสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ยังงออยู่อย่างนี้ นะ นี่ก็ยังงออยู่นะครับสามสัปดาห์ อันนี้ไว้ในที่ร่มนะครับ ไว้ในที่ร่ม วิธีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็ใส่อันนี้เหมือนกัน แต่ เขาจะมี ถุงพลาสติกนะห่อนะครับเขาเรียกว่าการควบแน่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ อันนี้ก็คือผมใช้ถุงพลาสติกห่อนะครับ อันนี้จะมีขั้นตอนเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ รดน้ำด้วยนะครับ ก่อนที่จะห่อ อ่าดูข้างในครับ ดูข้างในว่าต้นเป็นยังไง อ่า ต้นนี้ก็เป็นไงครับ ก็ไม่ได้เหี่ยวนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งครับ นี่เดือนหนึ่งครับ อยู่อยู่ในถุงเดือนหนึ่ง นะครับ อยู่ในถุงเดือนหนึ่ง นะครับ โอเคครับ อ่ามาข้างหน้าครับ มาข้างหน้า กล้องมาข้างหน้าครับ อ่า ต่อไปวิธีที่จะแนะนำนะครับ วิธีที่จะแนะนำก็คือ อันนี้ครับ นี่ อันนี้ดูข้างในเป็นอะไร ข้างในมี มีทรายนะครับ เนี่ยเนี่ยผมมันผมเอาทรายมาใส่แล้วก็ ข้างล่างเป็นไงครับ ข้างล่างต้องเจาะรูนะครับ อันนี้เป็นขวดพลาสติกทั่วไป นะครับ ขวดน้ำโค้กขวดน้ำ นะครับ ที่เรามีนะครับ เอามาเจาะรูข้างล่างหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เอาทรายหยาบ นะครับ ทรายหยาบ ผลปรากฏว่าวิธีการนี้นะครับทำให้ ต้นไม้เราไม่ทิ้งใบครับ ต้นไม้เราไม่ทิ้งใบนะครับ ได้ถ่ายไหม ต้นไม้เราไม่ทิ้งใบครับก็คือใบไม่เหี่ยวครับ อ่าอันนี้ด้วยครับ ไม่ทิ้งใบอันนี้ได้สามสัปดาห์เดี๋ยวผมจะมา ให้เพื่อนๆดูว่ารากออกหรือยังนะครับ อันนี้ประมาณสองสัปดาห์นะครับอันนี้ก็เท่าๆกันสองสัปดาห์ อันนี้สามสัปดาห์นะครับนี่สามสัปดาห์ นะครับอันนี้สามสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพอสามสัปดาห์หรือประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ต้นไม้ของเราจะมีรากไหมนะครับ โอเคนะครับเราจะมาดูอากล้องเข้ามาใกล้ นี่ครับ ดูนะครับ อันนี้ หนึ่งเดือนแล้วนะครับประมาณหนึ่งเดือนสามถึงสี่สัปดาห์นะครับก็จะ มีรากออกมานะครับไม่ตายแน่นอนนะครับวิธีนี้นะครับใบไม่เหี่ยวด้วยนะครับเห็นไหมครับดูใบด้วยฮะ ใบไม่เหี่ยวใบไม่ตายนะครับ วิธีการนี้นะครับไม่ได้ทำอะไรมากเลยครับก็คือ เอา เอาต้นที่เราตัดนะครับอโกนิมาเนี่ยครับเสียบลงไปเลยนะครับแล้วก็ รดน้ำนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง ลองมาลุ้นกันนะครับอันนี้สองสัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดึงขึ้น อันนี้ อันนี้รากรากออกนะครับรากออกแต่ว่า ยัง ยังยังยังรากยังสั้นอยู่นะครับแต่ว่าไม่เหี่ยวครับต้นนี้ไม่เหี่ยว นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คงรากยังไม่ออกแต่ว่าไม่เหี่ยวครับไม่เหี่ยว อันนี้ก็คือผมใช้วิธีการ ใช้ทรายหยาบนะครับทรายหยาบ อ่านะครับเดี๋ยวให้ให้ให้ดูนะครับว่าแต่ละต้นนะครับที่ผมทำมาเนี่ยนะครับวิธีนี้ก็ดีครับได้ผล นะครับ โดยการควบแน่นด้วยการเอาถุงพลาสติกนะครับพอเสร็จแล้วนะครับรดน้ำแล้วก็เอาถุงพลาสติกมา คลุมไว้เลยนะครับใส่ไปในถุงพลาสติกแล้วก็ไปวางไว้ในที่ ร่มนะครับวางไว้ที่ร่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีถุงพลาสติกยุ่งยากหน่อยนะครับแต่วิธีการนี้นะครับ อ่าสามสัปดาห์นะครับ รากออกแล้วเห็นไหมครับรากออกแล้วนี่ก็สามารถที่จะไปปลูกในกระถางได้เลยนะครับ อันนี้จะไม่ เหี่ยวนะครับถือว่ารอดนะครับรอดแน่นอน นะครับส่วนวิธีการนี้ก็ จะเสียใบนะครับจะเสียเสียใบส่วนหนึ่งไปก่อนนะครับเสียใบส่วนหนึ่งไปก่อนเห็นไหมครับ ใบพวกนี้จะตายนะ แต่ว่าอันนี้ก็รอดเหมือนกันแต่ว่าใบเราก็จะทิ้งใบไปตัดใบทิ้งบ้างอะไรนะครับ ครับ อันนี้นะครับก็เป็นวิธีการ ขยายพันธุ์นะครับอโกนิมานะครับ พวกเราถ้าอยากจะทำนะครับ ก็เลือกวิธี นะครับที่ ผมได้ทดลองให้ทุกท่านได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับ มีสองวิธีที่ได้ผล นะครับ ใบไม่เหี่ยว ใบไม่ทิ้งนะครับ ก็ เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือทรายหยาบ สอง ก็คือการควบแน่นด้วยการเอาถุงพลาสติก มาห่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปไว้ในที่ร่ม วิธีสองวิธีนี้ก็ได้ผลนะครับ ช่องของเรานะครับ ลองทำดูไม่ลองไม่รู้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ลองทำดูไม่ลองไม่รู้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ